ขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคขึ้นแล้วนะฮะโอเคก็ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะในช่วงวันอังคารนะฮะเวลา 6 โมงเย็นเหมือนเดิมนะครับกับช่วงอะไรนะฮะช่วงนี้เราเรียกช่วงนี้ว่า The Advisor on Air นั่นเองนะครับนะก็เป็นช่วงที่เรานะครับได้ทำการรีวิวเนาะแล้วก็ พูดถึงเทคนิคเนื้อหาต่างๆนะครับที่สามารถเอาไปใช้ได้ในการสอบ GED นั่นเองนะครับโอเคนะฮะก็ขอสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทาง แฟนเพจ Facebook นะฮะไลฟ์ Facebook นะรวมถึงในไลฟ์ที่อยู่ใน YouTube ด้วยนั่นเองนะครับ นะฮะก็ขออนุญาตสลับหน้าจอนิดนึงนะฮะมาเป็นหน้าใหญ่เขาเรียกว่าหน้าใหญ่ นี่ เดี๋ยวพูดคุยกันก่อนวันนี้เป็นเรื่องอะไรนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะเป็นบทที่ต่อเนื่องครับจากรอบที่แล้วเนาะรอบที่แล้วของเรานะฮะเราได้พูดคุยกันไปนะเรื่องของ ecological relationships เนาะก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเนาะเวลาสิ่งมีชีวิต มี2ตัวขึ้นไปมันก็เกิดความสัมพันธ์ต่อกันเนาะไม่ว่าจะเป็นทางดีหรือทางไม่ดีก็ตามที่เราเลยเคยเรียนกันไปเนาะที่เรื่องของ predation นะฮะ commensalism นะฮะ parasitism competition แล้วก็ mutualism 5ตัวของเรานั่นเองนะครับนะโดยส่วนของวันนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าบทในวันนี้นะฮะจะเป็นบทสุดท้ายนะครับในส่วนของ Life Science แล้วที่ได้เตรียมไว้นะฮะ จะเป็นเรื่องอะไรก็คือตามหัวข้อเลยก็คือเป็นเรื่อง ecological roles นะครับ and food chain นะฮะหรือเรื่องบทบาทหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตครับแล้วก็เรื่องของห่วงโซ่อาหารนะฮะที่ใช้คำว่า food chain นะฮะแปลว่าห่วงโซ่อาหารเนาะแต่จริงๆมันจะมีอีกคำหนึ่งก็คือ food web เนาะก็คือสายอาหารนะจะขออนุญาตที่ต่างว่า ให้มันเป็นรวมเป็นเรื่องเดียวกันได้เลยนะครับเพราะว่ามันสามารถ adapt ไปใช้กันได้นั่นเองนะฮะ เนี่ยนะครับก็จะบอกว่าครั้งหน้าเป็นอะไรนะฮะครั้งหน้านะฮะจะเป็นแบบทดสอบเนาะถ้ายังจำกันได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูจาก YouTube เนาะอาจจะยังไม่ทราบเนาะว่าทุกครั้งที่พี่จบนะฮะในส่วนของตัวเนื้อหาชุดใหญ่สักชุดหนึ่งสักเซตหนึ่งนะฮะก็จะมีการใน EP ถัดไปจะเป็นแบบทดสอบรวมนะฮะรวมทุกเรื่องเข้าด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นในครั้งหน้าของเราเนี่ยนะฮะจะเป็นในเรื่องของการทำแบบทดสอบรวมเนาะตั้งแต่เรื่องเซลล์นะฮะยันเรื่อง Food Web เลยนั่นเองนะครับโอเคนะฮะก็เตรียมตัวตื่นเต้นกับรอบหน้าได้เลยนะฮะโอเคนะหรือใครที่จะเฝ้ารอคอยที่จะทำแบบฝึกหัดก็นั่นแหละครั้งหน้านั่นเองนะฮะโอเคเพื่อไม่เกิดการเสียเวลาเนาะเราจะขออนุญาตมาดูในเรื่องของเนื้อหาประจำวันนี้เลยนะฮะ Ecological roles นะฮะ and food chain นะขออนุญาตเริ่มที่ตัวแรกก่อนละกันนะฮะก็คือตัวของ roles นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสลับหน้าจอนะครับ ปรึ้งนะฮะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่นะฮะว่าในหน้าจอ iPad ของพี่มันขึ้นหน้าจอกระดาษหรือยังนะฮะโอเคมันขึ้นมาแล้วนะฮะเลิศเวอร์นะฮะก็ นะฮะ ในส่วนของ ecological role กับ food chain นะครับขออนุญาตพูดถึงอันแรกก่อนเนาะก็คือเรื่อง roles นะฮะหรือว่าบทบาทของสิ่งมีชีวิตเนาะสิ่งมีชีวิตเกิดมาจะมีบทบาทนะฮะที่แบ่งอย่างชัดเจนกันอยู่นะฮะ3อย่างนะฮะ3อย่างก่อนนะจริงๆมีแบบย่อยอีกนะฮะแต่ว่าเอา3อย่างก่อน1นะฮะเราจะเรียกว่า producers นะฮะ producer ตัวนี้ข้างซ้ายนะครับproducer คืออะไรครับ คืออะไรอันนี้ทราบไหม ไม่ใช่ผู้กำกับหนังอย่างแน่นอนนะฮะแต่ produce มันแปลว่าอะไรฮะ produce เนี่ยนะฮะอาจจะเขียนนิดนึง produce นะฮะเป็น verb ใช่ไหมที่มันแปลว่า create เนาะหรือว่าการสร้างนะครับดังนั้น producer ของเราเนี่ยนะฮะมันเลยรวมกันเนี่ยมันเลยแปลว่าเรื่องของผู้ผลิตนั่นเองครับหรือว่า creator นะครับอ้าวแล้วสิ่งมีชีวิตนะครับในธรรมชาติของเราเนี่ยมันผลิตอะไรนะฮะ หนึ่งสิ่งที่สำคัญในเรื่องของโลกธรรมชาติเนี่ยก็คือที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของพลังงานแล้วก็อาหารนั่นเองครับดังนั้น producer นะครับจึงถือว่าเป็นผู้ผลิตอาหารนั่นเองครับ ถ้าไม่รู้ก็คือดูจากตัวอย่างข้างล่างก็ได้นะฮะนี่คืออะไรนะเนี่ยข้างล่างเนี่ย ก็คือพืชนั่นเองนะฮะก็คือ เป็นตระกูลของพืชต่างๆนะคือ plants นั่นเองครับต่างๆก็จะเป็นพืชบกพืชน้ำนะฮะได้หมดเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้ความสามารถของมันคือการสร้างอาหารใช่ไหมการสร้างอาหารของพืชนะครับเราเรียกมันว่าอะไรฮะอันนี้ทราบไหมฮะสิ่งที่พืชทำได้แต่ว่าอย่างคนเราๆเนี่ยทำไม่ได้นะคืออะไรเอ่ย กระบวนการที่เราเรียกว่าอะไรนะ ก็คือ photosynthesis นั่นเองครับ photosynthesis เนาะอันนี้ก็คือภาษาไทยที่เราเรียกว่าการสังเคราะห์แสงนั่นเองครับก็คือ food production เนาะ by using the light นั่นเองครับการสร้างอาหารนะฮะโอเคก็อันนี้เป็นเรื่องของ producer นั่นเองนะครับก็คือคำที่ผมทราบคือคำ producer นั่นแหละแล้วก็เช่นพืชนะฮะหรือ plants นั่นเองนะครับ นี่คือตัวแรกนะฮะผ่านไปแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตมาดูที่ตัวที่2ของเรากันต่อนะฮะ ตัวที่2ของเรานะฮะเราจะเรียกมันว่า consumers ครับตรงกลางนี้นะฮะ consumer consume แปลว่าอะไรเนี่ยนะฮะทราบไหมเอ่ย consume consume นะฮะเป็น verb เหมือนกันนะฮะก็คือการกินการใช้นั่นเองครับก็คือ use อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่า eat ก็ได้นะหรือว่าก็การเอานำไปทำอะไรบางอย่างนั่นเองครับก็คือแต่ว่าเนื่องจากว่าเราพูดถึงสิ่งมีชีวิตเนาะก็ขออนุญาตพูดในเรื่องของการกินแล้วกันเนาะ consumer นะครับก็คือเป็นผู้กินนะฮะพูดว่าผู้กินก็ถ้าในภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะภาษาไทยเขาจะปรับให้มันแบบสวยงามนิดนึงคือคำว่าผู้บริโภคนั่นเองนะครับผู้บริโภคเนาะผู้บริโภคคืออะไรคือผู้กินนะฮะ กินทำไมนะฮะกินเพื่อที่จะเอาพลังงานแล้วก็เอาอาหารจากแหล่งอื่นมาเป็นของตัวเองนั่นเองครับเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะครับ ก็คือทำหน้าที่ในการ eat other Organism นั่นเองครับ ความสามารถก็คือการกินคนอื่นนั่นเองนะครับโอเคนะ ซึ่งในส่วนของ consumer นะครับ มันจะถูกแบ่งตัวย่อยออกมานะฮะเป็น3 level ด้วยกันเนาะ3ตัวที่มันแยกออกจากกันนะฮะหนึ่งนะฮะก็คือเขาก็จะเรียกว่า herbivore นะครับ ก็คืออะไรนะฮะกินอะไรนะฮะ herb นะฮะหรือว่า herbivore นะฮะ herb ก็คือปกติก็คือสมุนไพรใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆในภาษาวิทย์มันแปลว่าพืชนะฮะก็คือแปลว่าเป็นผู้กินพืชนะฮะก็คือตัวของ plant นั่นเองครับเห็นไหมก็คือผู้กินพืชนะฮะคนที่กินพืชนั่นเอง อันที่สองครับ เราจะเรียกว่า carnivore ครับ Carnivore นะฮะคำว่า carni นะฮะจริงๆแล้วมันมาจากรากฐานของภาษาวิทย์ที่มันแปลว่า flesh หรือว่าเนื้อหนังนั่นเองครับถ้างั้นเวลาแปลด้วยกันก็คือจะกลายเป็นสัตว์กินพืชนั่นเองครับเอ้ยขอโทษขออภัยอย่างแรงไม่ใช่กินพืชกินเนื้อนะฮะก็คือ meat eaters นั่นเองครับกินเนื้อนะ และอันสุดท้ายนะฮะเราจะเรียกมันว่า omnivore ครับคำว่า omnivore นะฮะ omni มันแปลว่า whole หรือว่า overall เนาะก็คือทุกอย่างรวมกันเนาะแปลว่าสัตว์ตัวนี้นะฮะหรือสัตว์ประเภทตระกูลที่เราเรียกว่า omnivore เนี่ยนะฮะก็คือกินทั้งพืชและสัตว์นั่นเองนะครับดังนั้นในส่วนของ consumer เนี่ยก็คือ organism ที่เป็น animal เป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือสัตว์ต่างๆที่เราพบเห็นกันนั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของ consumer หรือว่าผู้กินนะฮะผู้บริโภคนะครับมีกินพืชกินสัตว์แล้วก็กินทั้งพืชและสัตว์นั่นเองนะฮะโอเคทีนี้ขออนุญาตมาดูตัวสุดท้ายกันนะฮะที่เราจะเรียกกันว่า decomposer นะฮะ decompose คืออะไรนะเนี่ยนะฮะ decompose เนี่ยปึ๊บคำว่า compose อะ C O M P O S E อะ compose แปลว่าผลิตหรือว่าสร้างเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเราใส่ d ไปข้างหน้าเนี่ยเป็น prefix เข้าไปใช่ไหมก็จะตรงข้ามกันเนาะแปลว่าผู้ทำลายครับก็คือ eliminate นะเป็นผู้ทำลายนะตัวนี้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะตกขอบไหมนะขอแอบเช็คนิดนึงนะฮะโอเคมันแอบตกขอบด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตเลื่อนนิดหน่อยนะฮะมานี้แน่เช็คอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคไม่ตกขอบแล้วนะครับมาทีนี้นะฮะ decomposer ก็คือผู้ทำลายนะฮะหรือว่า eliminator นั่นเองครับทำลายอะไรนะฮะมันมีหน้าที่ในการทำลายนะฮะเศษซากที่หลงเหลือในโลกของเราครับก็คือซากพืชซากสัตว์นั่นเองครับก็คือ break down นะฮะ the dead bodies นั่นเองครับทำลายสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพืชตายสัตว์ตายอย่างเงี้ยนะฮะเวลามันตายขึ้นมาเนี่ยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกเนื้อหนังก็จะหายไปนะเวลาผ่านไปนานๆเนาะทำไมมันหายไปได้นะฮะเป็นเพราะว่าตัว decomposer เนี่ยเข้ามากำจัดไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ ตัวสำคัญที่ควรทราบนะครับ คือคำศัพท์คำนี้ครับ คือคำว่า fungi นะฮะ หรือถ้าเป็นภาษาแบบเอกพจน์เนาะจะเรียกว่า fungus นะฮะ fungi ก็คือเห็ดรานะฮะ เห็ดแล้วก็เชื้อราต่างๆนะครับ มีความสามารถในการทำลายนะฮะเศษซากต่างๆได้นั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะสัตว์บางชนิดก็สามารถเป็น decomposer ได้นะครับ เช่นตัวนกแร้งนะฮะหรือ vulture หรือว่าตัวไฮยีน่าก็ตามนะฮะก็สามารถเป็น decomposer ได้เนาะขอแค่อย่างเดียวคือทำลายเศษซากได้นั่นเองขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวจะขออนุญาตสลับไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ เปลี่ยนหน้าเนาะ สักครู่หนึ่งนะฮะ แบบนี้นะ ครับ หนึ่งนะฮะว่าหน้าจอมันเปลี่ยนตามพี่ไหมนะฮะใช้ iPad เช็คเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะจบแล้วเนี่ยนี่เรื่องสุดท้ายของวันนี้ก็คือ food chain นะฮะโอเค food chain ก็คือ อะไรนะฮะ มันคือแผนภาพนะครับที่บ่งบอกถึงการถ่ายทอดพลังงานนะครับก็คือเป็น the diagram เนาะ displaying the energy transfer คือเป็นแผนภาพนะครับที่แสดงถึงการถ่ายทอดพลังงานเป็นทอดๆนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบ simple simple ก็คือจะเป็น food chain คือเป็นแนวแนวเดียวเนาะแต่ถ้าเป็น food web ก็คือมันก็จะต่อแตกสายย่อยได้ แต่ว่าการดูเนี่ยมันจะเหมือนกับการอ่าน food chain เป๊ะๆเลยนั่นเองครับ โอเค ขออนุญาตมาดูตัวอย่างกันนะฮะในแผนภาพอันนี้เนาะจะขออนุญาตแนะนำนะฮะว่าอ่านยังไงนั่นเองครับ เอาแบบขั้นที่หนึ่งก่อนคือลูกศร เห็นลูกศรไหมฮะ ตรงนี้นะฮะลูกศรต่างๆเนาะ ความหมายของลูกศรนะครับ แปลว่าถูกกินโดยจุดๆๆนะฮะ get eaten by dot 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 นะครับ เช่น maize is get eaten is got eaten by นะฮะ locust นะฮะแปลว่าตัวข้าวโพดตัวนี้นะฮะถูกตั๊กแตนกินนะครับตั๊กแตนตัวนี้นะฮะก็ถูก lizard กินเนาะ lizard ก็ถูก snake กินเป็นอันดับถัดมานะแปลว่าถูกกินนะถูกกินไปเรื่อยๆนั่นเองครับก็คือเป็นเหยื่อเอาง่ายๆถ้าใช้คำศัพท์รอบที่แล้วอ่ะ ก็คือตัวทางตัวปลายตัวเขาเรียกว่าตัวต้นลูกศรเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นเหยื่อเนาะเป็น prey หัวลูกศรนี่คือเป็น predator นั่นเองนะครับ โอเคอันนี้คือเรื่องที่1เนาะ เรื่องที่2ครับเวลาเขามีคำศัพท์อะไรต่างๆให้นะฮะมันสิ่งที่ต้องตามมาก็คือหน้าที่ครับหรือคือ roles เมื่อกี้ที่เราดูกันไปเนาะอย่างตัวข้าวโพดนะเห็นได้ว่าข้างล่างเขาเขียนว่า producer นะฮะไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ producer เดี๋ยวเขียนให้มันชัดๆดีกว่า producer นะครับ ก็คือผู้ผลิตแน่นอนครับทีนี้นะฮะ locust เนี่ยนะฮะก็คือ consumer Lizard ก็คือ consumer ครับ Snake ก็คือ consumer ครับตามตัวนี้เนาะเอาล่ะประเด็นอยู่ตรงนี้แหละครับก็คือมันมี consumer หลายตัวเหลือเกินนะแต่เวลาเราจะพูดนะฮะว่าเป็น consumer ที่เป็นแบบ lizard อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาพูดเนาะต้องพูดเริ่มตั้งแต่ ตัว maize เนาะหรือ corn เนี่ยนะฮะไปยัง locust แล้วก็มาที่ lizard เนาะมันจะดูช้าเกินไปเนาะกว่าจะมาถึงได้เวลาเขียนเป็นความเรียงนะดังนั้นนะฮะสิ่งเขาทำก็คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์ทำนะฮะก็คือการที่เขาอะจะเติม adjective นำหน้าเข้าไปให้มันดูง่ายขึ้นครับเห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่าเป็นตรงไหนเลยนั่นเองครับดังนั้น locust นะฮะหรือว่าตัวตั๊กแตนตัวนี้นะฮะเป็น consumer ใช่ไหมฮะเป็น consumer คนแรกที่เกิดขึ้นมาใช่ไหมฮะมันคืออันดับที่1เนาะเขาเลยตั้งชื่อว่า primary consumer นั่นเอง primary แปลว่าคนแรกนะฮะ1เนาะ ตัวที่2ก็คือ secondary ครับ secondary ตัวสุดท้ายตัวที่3เนาะก็คือ tertiary ครับ tertiary นั่นเอง แต่ว่าคำศัพท์เบอร์4 5 6มีไหมนะจริงๆมันก็มีแหละนะฮะแต่ว่าในตัวธรรมชาติโดยส่วนใหญ่เนาะมันจะไม่ค่อยไปไกลเกิน3หรอกนะฮะเพราะว่าแค่นี้มันก็คือก็ค่อนข้างไกลแล้วนะฮะสำหรับในชีวิตในโลกจริงนะฮะก็จะขออนุญาต pause ไว้ที่ตัว tertiary นะฮะแค่เวลาเราดูเนาะเวลาเจอคำศัพท์เหล่านี้จะได้รู้ว่ามันคือตำแหน่งตรงไหนนะครับระวังให้ดีนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเจอคำว่า primary consumer ส่วนมากจะจิ้มเลยฮะ primary แปลว่า1บางคนจำได้ครับ primary แปลว่า1นะฮะจิ้มเลยครับที่ maize ตัวนี้นะฮะไม่ได้นะฮะ ไม่ได้นะนี่คือไม่ใช่ consumer นะอันนี้มันเป็น producer นะไม่นับนะต้อง producer ก่อนเนาะแล้วค่อยขึ้นมาเป็น primary consumer นั่นเองนะครับ เห็นนะนี่คือเรื่องที่2เนาะ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่3นะครับ เรื่องที่3นะครับก็คือกฎแห่งการถ่ายทอดพลังงานครับเพราะแผนภาพนี้พูดถึงการถ่ายทอดพลังงานเนาะ กฎแห่งการถ่ายทอดพลังงานนะครับมีกฎอยู่ข้อเดียวครับ only 10% can be transferred ครับ to another level นะครับก็คือมีเพียงแค่ 10% เท่านั้นที่จะถูกส่งทอดไปยังลำดับชั้นถัดไปได้นะฮะ โอเคเช่นอะไรนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตใช้ปากกาที่มันหนาขึ้นดีกว่า สมมุติแล้วกันนะสมมุติว่าตัวข้าวโพดตัวนี้ฮะสังเคราะห์แสงอะไรเรียบร้อยเสร็จเนาะ photosynthesis เรียบร้อยนะฮะสร้างพลังงานออกมาได้500 จูลส์นะฮะสมมติว่าใช้ตัว J เป็นหน่วยจูลหน่วยพลังงานนะฮะ โอเคคำถามก็คือถ้าตั๊กแตนมากินเนี่ยเข้าไปนะกินตัวข้าวโพดเนี่ยตั๊กแตนได้พลังงานเท่าไหร่นะฮะกฎของเราก็คือมันต้องเป็น 10% ใช่ไหมฮะ10% ใช่ไหมฮะดังนั้นฮะก็ต้องมาหาว่า 10% นะครับของ 500 มีค่าเท่าไหร่นะครับถ้าใครทำเป็นก็สามารถกดเครื่องเลขได้เลยนะฮะแต่ถ้าใครยังไม่เป็นนะฮะเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อน 10% นะฮะ10 ก็คือ 10 เนาะ per แปลว่าหาร cent แปลว่า 100 ครับ of ภาษาคณิตศาสตร์เนาะแปลว่าการคูณครับคูณกับ 500 นั่นเองครับคำตอบก็คือ 50 นะฮะหน่วยใส่หน่วยให้ด้วยจูนะตัว J นะดังนั้น locust ของเราจะได้พลังงานไปทั้งสิ้น 50 จูลนั่นเองนะครับ นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ถาม locust ล่ะเขาถาม lizard ล่ะฮะ ก็แปลว่าให้ทำต่อครับเปอร์เซ็นต์ต่ออีกรอบหนึ่งเนาะก็เริ่มใหม่นะฮะ 10% นะครับ 10% นะฮะของ 50 มีค่าเท่าไหร่เหมือนเดิมเป๊ะๆนะฮะคูณเข้าไปให้เรียบร้อยนะฮะคำตอบก็คือ 5 จูลหรือว่า 5 จูลนั่นเองครับคำตอบคือ 5 เองนะครับถาม snake ก็ทำต่ออีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคอันนี้คือ apply เริ่ม apply คณิตศาสตร์นิดหน่อยนะฮะคือเรื่องของเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ โอเคอันนี้ ก็ นี่คือ 3 เรื่องนะฮะจบแล้วเรื่องของ food chain ที่ควรทราบ 1 ก็คือลูกศรนะฮะแปลว่าถูกกินโดยเนาะจะชี้ไปทาง predator เสมอ 2 สัตว์หรือพืชแต่ละตัวที่มันอยู่ในนี้นะฮะมันจะมีตำแหน่งกำกับไว้อยู่แล้วโดยเฉพาะ consumer นะฮะ producer อาจจะมีคนเดียวก็ได้นะฮะแต่ว่า consumer มันจะอัพจะมีหลายตัวนะฮะเราก็จะแบ่ง rank มาเลยฮะคนแรกที่เจอเรียกว่า primary หรือหนึ่งคนที่ 2 ก็ secondary คนที่ 3 ก็ tertiary นั่นเองครับ นะและเรื่องสุดท้ายก็คือถ้าเขาถามเรื่องการถ่ายทอดพลังงานเนาะแปลว่าจะส่งทอดไปได้ในแต่ละชั้นเนี่ยนะหรือในแต่ละคนเข้าไปเนี่ยนะฮะจะหดเหลือแค่ 10% จากของเดิมนั่นเองครับเริ่มมา 500 จบลงที่ 50 ครับเริ่มที่ 50 จบลงที่ 5 นั่นเองนะครับวิธีการคำนวณก็ตามทางขวาที่พี่ได้เขียนไว้เลยนั่นเองนะครับ โอเคอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกเป็นเรื่องราวเนาะของการดูในส่วนของ Food Chain นะครับ โอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครมีความสงสัยก็สามารถทักมาได้นะครับ อันนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะทำการ ไปดูเรื่องของ practice หรือว่าแบบฝึกหัดด้วยกันนะครับ กันเนาะ อันนี้จะขออนุญาตเลื่อนไปข้างล่างนะครับแต่ถ้าใคร ยังจำในส่วนของ Food Chain ไม่ได้นะฮะบางคนอาจจะถ่ายรูปไปก่อนก็ได้เผื่อเป็น reference เนาะ ครับ อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้เวลา 5 วินาทีในการถ่ายภาพถ้าใครจะถ่ายเนาะเดี๋ยวพี่กลับไปหน้า เรื่องของ producer consumer decomposer ด้วยเพราะใครจำศัพท์ไม่ได้ว่า consumer แปลว่าอะไรนะฮะ ค้างหน้านี้ก่อนสัก5วินะฮะ ขออนุญาตเปลี่ยนหน้ากลับไปนิดนึงนะเผื่อใครต้องการจะเซฟ การจะถ่ายภาพไปนิดนึงนะฮะเผื่อรื้อฟื้นคำศัพท์นะเมื่อกี้5 วินาที โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตมาดูที่ตัวแบบฝึกหัดกันนะครับ ปุ๊บมาดูที่ข้อ 1-5 กันนะครับ โอเค ข้อนี้นะฮะข้อที่ 1 และ 2 นะครับ 1 และ 2 ก่อนละกันเนาะให้ลองทำ1และ 2 ก่อนนะฮะให้เวลาประมาณ 1 นาทีเนาะว่าตัวไหนในนี้นะฮะเป็น primary consumer และตัวไหนในนี้เป็น tertiary consumer ครับอาจจะตอบได้มากกว่า 1 ก็ได้ แต่อย่างน้อยก็ขอ 1 ตัวก่อนละกันเนาะเดี๋ยวให้ลองดูนะฮะ1 นาทีดูซิ อีกประมาณ 15 วินาทีนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวขอให้เฉลยนะฮะดูซิเริ่มมา primary consumer แปลว่าผู้กินคนแรกใช่ไหมใครตอบ grasses นะฮะถือว่าไม่ใช่นะ grasses ถือว่าเป็น producer เนาะดังนั้นต้องเริ่มต้นที่ producer ก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นคนแรกตัวถัดไปนี่แหละถึงจะเป็น primary เนาะก็คือ rabbit ครับ mouse แล้วก็ grasshopper นั่นเองครับดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบได้ 3 ตัวนะฮะก็คือ rabbit นะครับ mouse แล้วก็ grasshopper นั่นเองครับประมาณนี้ใครจะตอบ 1 ตัวก็ได้นะไม่มีปัญหานะฮะ ถัดมาข้อที่ 2 ครับ tertiary consumer ครับต้องเป็นลำดับที่ 3 ครับผู้กินลำดับที่ 3 นะฮะตอบตัวไหนกันมาครับเดี๋ยวขออนุญาตมาดูด้วยกันเนาะ เริ่มต้นมาที่ grass นะครับ grasses นะครับไปที่ grasshopper นะครับนี่คือคนที่ 1 นะฮะ ไปที่ frog นะฮะนี่คือคนที่ 2 ใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปที่ snake นะฮะก็เป็นคนที่ 3 เนาะดังนั้น snake ตอบได้นะฮะ ถ้าสมมติเลือกทางอื่นได้ไหม จาก grass เหมือนเดิมเนาะไป grasshopper คนที่ 1 bird คนที่ 2 snake ก็คนที่ 3 มันเป็น snake เหมือนเดิมนะตัวอื่นได้ไหมgrass เป็น producer เนาะ mouse คนที่ 1 owl คนที่ 2 อันนี้ไม่ได้นะฮะ mouse คนที่ 1 hawk คนที่ 2 ก็ไม่ได้เนาะ rabbit คนที่ 1 frog คนที่ 2 อันนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกันเนาะแสดงว่าข้อนี้พูดได้แค่ snake นะครับ ถัดมาข้อ 3 นะครับนี้ดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะ ข้อ 3 ตัวนี้นะเขาถามว่า which organism is an apex predator เฮ้ยทราบไหมอะคำว่า predator เนี่ยคืออะไรpredator เนี่ยก็คือผู้กินใช่ไหมก็คือ eater ใช่ไหมผู้ล่านะฮะหรือ hunter ก็ได้นะ อันนี้คือคำศัพท์รอบที่แล้วนะฮะ แต่ apex รู้จักไหมฮะเหมือนชื่อเกมเลย Apex Legends นะ Apex นะฮะแปลว่า top tier นะฮะหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าจุดสูงสุดแห่งห่วงโซ่อาหารน่ะนั่นเองครับ ก็คือเป็นผู้ล่านะฮะหรือว่า consumer คนสุดท้ายในแผนภาพนะคะโอเคในเรื่องนี้คนไหนนะฮะหรือสัตว์ตัวไหนนะฮะที่ถือว่าเป็นคนสุดท้ายในแผนภาพ ก็คือไม่มีใครกินมันแล้วนะฮะมันเป็นผู้กินแต่เพียงผู้เดียวนะฮะมันสามารถตอบได้หลายตัวนะฮะซึ่งในนี้นะฮะจะพบว่า 1 fox ครับเห็นไหม fox ไม่โดนใครกินเลยครับมันกินคนอื่นอย่างเดียวเลยนะกิน 2 ตัวนี้นะฮะตัวที่ 2 คือ hawk ก็เหมือนกันนะฮะไม่มีคนกิน hawk แล้วนะฮะมีแต่กินคนอื่นเขาอย่างเดียวเลยนะฮะข้อนี้เลยตอบว่าเป็น fox แล้วก็ hawk ได้นั่นเองนะครับ2ตัวนะครับหลายๆคนนะอาจจะคิดว่าเดี๋ยวก็มีคนมากำจัด fox กับ hawk นี่นาเนี่ยคนมนุษย์นะอย่างเงี้ยต้องตอบว่าไม่ได้นะฮะเพราะว่าในแผนภาพนี้พูดถึงอะไรก็ให้ตอบไปแค่นั้นอย่ามโนนี่บอกไปก่อนหลายๆคนอาจจะใช้ความรู้ของส่วนตัวเนาะมา apply กับ food chain ซึ่งถามว่าในโลกจริงอาจจะใช้ได้ แต่ว่าใน GED เขายึดตามข้อมูลที่ปรากฏให้นะฮะเราต้องไม่มโนไม่คิดเองเอาเองเนาะยึดตามแผนภาพแปลว่าในป่าแห่งนี้ไม่มีคนนะครับเอาง่ายๆนะมีเท่านี้ตอบ fox กับ hawk นะครับโอเคคำถามถัดมานะฮะจะพูดถึงการวิเคราะห์ครับจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะในระยะยาวถ้าหากว่า grasshopper นั้นถูกทำลายไปหมดครับกากบาททิ้งนั่นน่ะสิถ้าคำถามเป็นแบบนี้นะฮะแปลว่าอะไรครับแปลว่าในการวิเคราะห์เนาะให้เราทำการตั้งต้นนะจุดเริ่มต้นมาที่ grasshopper ก่อนละกันแล้วดูแค่ใกล้ๆก่อนครับดูตามลูกศรนะว่ามันเกิดผลต่อใครบ้างเนาะการตายของ grasshopper ทั้งหมดส่งผลต่อใครบ้าง 1 เอาง่ายๆเอาใกล้ๆก่อน frog frog เดือดร้อนใช่ไหมฮะคนที่2คือใครก็คือ bird นะครับสองตัวนี้เดือดร้อนทั้งคู่ครับนะฮะแต่ประเด็นก็คือเดือดร้อนในทางดีหรือทางไม่ดีนะฮะเดือดร้อนในทางดีมีด้วยหรอบอกว่าไม่มีนะก็คือต้องมาดูว่าการตายของ grasshopper เนี่ยส่งผลกระทบต่อ frog มากน้อยแค่ไหนเนาะก็คือ frog ยังมีแหล่งอาหารอื่นไหมหรือว่าไม่มีเลยนะฮะพอดูจากแผนภาพจะพบว่าเอ้ย frog อ่ะกินได้เฉพาะ grasshopper เท่านั้นในนี้นะฮะการที่ grasshopper ตายจากไปเนี่ยมันแปลว่า frog จะไม่เหลืออาหารกินเลยนะใช่ไหมเมื่อปล่อยไปนานๆเกิดอะไรขึ้น frog ก็จะตายหมดนะ dead small นะตายหมดอีกทีนั้นตามมาเนี่ยนะฮะ bird แล้วฮะเรื่องนี้ก็เหมือนกัน bird ตัวนี้กินได้เฉพาะ grasshopper เท่านั้นการตายของ grasshopper นั้นทำให้ bird ไม่มีอะไรกินก็จะถูกกำจัดทิ้งในท้ายที่สุดนะฮะก็คือหายไปเลยนะขออนุญาตกากบาทแต่ก็หายไปเนาะ ก็ประมาณนี้ครับก็คือ frogs นะครับ and bird ครับ will be นะครับ eliminate as well นะครับก็คือจะทำให้ตัว frog กับ bird เนี่ยหายไปด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแน่นอนมันอาจจะส่งผลต่อคนอื่นได้อีกเนาะอันนี้ก็คือเหมือนให้เป็นแนวทางไว้เฉยๆเนาะจริงๆมันสามารถยาวต่อไปยัง snake ก็ได้ไปยัง hawk ไปยัง owl ได้หมดเลยนะฮะแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว choice ที่เขาให้เรามาเนี่ยมันเกี่ยวกับใครเนาะแต่ว่าแนวทางการตอบก็คือ mark จุดเริ่มต้นเราก่อนแล้วก็ดูที่ลูกศรเป็นหลักนะฮะว่าไปกระทบต่อใครได้บ้างนั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายครับอันนี้อยากให้ลองทำเองแล้วทีนี้ ก็คือหญ้าสร้างพลังงานมา 1,500 ครับ เขาถามว่าถูกกินโดย rabbit แล้วก็ถูก rabbit ถูกกินโดย frogs นะฮะ fox นะฮะเขาถามหาว่า fox เนี่ยได้พลังงาน กี่จูลส์ นั่นเองนะครับแปลว่าต้องหา rabbit ก่อนเนาะแล้วค่อยโยงไปหา fox นะครับเดี๋ยวให้เวลาสักประมาณ1นาทีครึ่งละกันเนาะว่าทำยังไงนะฮะ ไป1ก็คือ 10% นั่นแหละ ดูซินะฮะลองดูซิว่าได้คำตอบไหมครับให้เวลา1นาที เวลาประมาณ30วินาทีนะครับ โอเคนะครับเราเฉลยกันนะฮะ ก็คือ 10% นะฮะของ 1,500 นะครับคำตอบก็คือ150ใช่ไหมฮะแต่ว่านี่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเนาะ150นี่คือเป็นของ Rabbit นะครับภาพอีกรอบหนึ่งครับ 10% ของ150นะครับมีค่าเท่ากับ15จูลดังนั้นคำตอบข้อนี้นะฮะก็คือ15จูลนั่นเองนะครับและนี่ก็คือนะฮะสิ่งที่ควรทราบนะครับเมื่อเราเจอกับแผนภาพเนาะ food chain นะหรือ food web เนาะสิ่งที่เราเรียนอยู่ตอนนี้คือ food web นะเห็นไหมว่าเอาอ่านเหมือนตอนทำ food chain เลยนั่นเองนะครับโอเคนะก็ในเนื้อหาวันนี้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับขออนุญาตสลับนิดนึงเนาะ ก็ ในส่วนของวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ตัว roles นะฮะแล้วก็เรื่องของ food chain แล้วก็ food web ด้วยนั่นเองครับโอเคนะในครั้งหน้าของเรานะฮะจะเป็นการทำแบบฝึกหัดรวมนะฮะตั้งแต่เรื่องเซลล์ยันถึง food chain เลยนั่นเองนะครับก็ใครที่รอคอยการอ่านการทำอะไรพวกนี้แบบรวมๆกันเนาะก็ติดตามกันได้ใน EP ครั้งหน้าเลยนะฮะที่วันอังคารเนาะเวลา 6 โมงเย็นนะฮะเป็นต้นไปนั่นเองครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะต้อง ขออนุญาตบ๊ายบายไปก่อนนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีวันอังคารหน้าตอน 6 โมงนะครับโอเคเนาะก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนเหมือนกันนะครับโอเคไว้เจอกันครั้งหน้านะครับโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ